หมุนหมุนเครื่องมือที่มีอยู่ใช้เป็นประโยชน์
อ่าโยก ครับ เอาตัวเดิมมาใส่ ก็สังเกตรอยเดิมนิดนึงว่าไปถึงไหนนะครับ
อืม มันจะหมุนหากันได้
อ่ามันจะหมุนเข้าไปได้พอดีครับ แล้วก็ดูตัวนี้นิดนึงเพราะมันจะมีรอยล็อกของมันอยู่ เนี่ยโยกให้มันเข้ารูเดิม
มันจะมีอะไรตรงล็อกตรง
ตัวนี้มันจะเป็นน็อตเดือยเข้าไปครับ
อ๋อมันต้องดูตรงกระเดือย
ครับ คือคือเราเราหมุนดูก็ดูครับถ้าว่าถ้ามันไม่เข้าเนี่ย มันจะหมุนได้ใช่ไหมครับถ้ามันตรงกับล็อกมันเนี่ยหมุนเข้าไปนิดนึงแล้วเราโยก
ครับ
เข้าล็อกของมันพอดีครับ
อ๋อมันจะ
พอมันเข้าล็อกมันจะหมุนมือหมุนเข้าไปได้เลย
อืม มันต้องมีล็อกตรงมันอยู่อ๋อเป็นเดือยตรงนั้นตัวล็อกตัวนั้นไว้
ใช่มันมีล็อกใช่มันเดือย ใช่ครับ
อืม
แล้วก็หมุนล็อกลง
อืม
ล็อกอีกนิดนึง
อืม
เอาแค่พอตึง
อืม
ไม่ไปไหน
ครับ
แค่นี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆละเปลี่ยนเอานั่นอีกทีเมื่อกี้ลืมบันทึกเปลี่ยนจากจักรเป็นนวดเออเป็นอะไรนะเป็นลวด
ใช้งานได้เหมือนเดิม อ๋อครับ
อ่าอาจะได้ทำบันทึกด้วย
ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ใบมีดปกติ
อ่านี่จะเปลี่ยนใบมีดอ่าวิธีการเปลี่ยนใบมีด
นะครับ ตัวนี้เรามีจานหมุนนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อน
ต้องถอดตัวนี้ออกล่างออก
ครับ
ถอดตัวล่างออก มีเครื่องมือให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
หมุนให้มันขึ้นด้านหน้าให้มันหงายขึ้นก่อนเนี่ย อืม
น่าจะทำไม่ยากครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ
ครับ
ต้องหมุนออก
ก็หมุนกลับ
นะเราหมุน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 
เข้าทวนออกตามแต่นี่ต้องเข้าตามออกทวน
ก็เข้าทวนออกตาม ครับ
กลับกันเพราะมันคว่ำลง อันนี้จะหมุนหมุนออกหมุนออกหมุนออกหมุนหมุนทวน หมุนออกหมุนหมุนตาม <laughs> หมุนเข้าหมุนตามมันคือมันกลับกันมันหงายเนาะ
อ๋อ
ครับ เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
ตัวนี้ก็จะเป็นใบลวดนะครับ
ครับอันนี้เป็นใบลวด
ใบลวดไว้สำหรับตัดหญ้าอ่อน
อ่าอันนี้ตัดตัดหญ้าตัดหญ้าความปานกลางไม่แข็งนะ
ครับใช่ครับไม่แข็งมาก
อืม สองแหวก
ใช้งานเหมือนสายเอ็น
ครับผมใช้งานระบบสายเอ็นใช่ไหมฮะ
ครับตัวนี้ก็
อืม เห็นไหมมันอยู่กับพี่แล้วไม่ต้องอย่าไอ้แล้วนะเครื่องหญ้าก็ไม่ให้ตัดใช่ไหมให้ใช้เครื่องเอา <laughs> อะไรนะพื้นก็ไม่ได้เหยียบให้ใส่รองเท้าฮะ
แน่ หมุนแค่พอตึงนะครับเพราะมันเป็นเกลียวซ้ายไม่ต้องแน่นมากนะครับ
พื้น ครับ อ๋อ หมุนพอประมาณ
ไม่ต้องกลัวครับไม่มีหลุม
อ๋อสะบัด
ถ้าเป็นเกลียวซ้ายยิ่งใช้มันจะยิ่งแน่นนะครับตัวนี้ก็มาใส่ให้ตรง
อ๋อหมุนพอประมาณแล้วอันนี้ครอบ นี่คือตัวครอบมัน
ให้ตรงรูซะ
หมุนพอประมาณ
แล้วก็หมุนกลับไปนะครับตั้งให้ได้ระดับที่เราต้องการเสร็จปุ๊บก็ล็อกเลย
ครับ อืม ก็ล็อก
แค่นี้ครับก็ใช้ได้ละ
โอเคครับ โอเค ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เก็บอุปกรณ์นิดนึง
อ่า ครับ เอฟเก็บอุปกรณ์ไว้เหมือนเดิม อืม นิ้วเก็บอุปกรณ์ แล้วก็อยากไปใส่ก็ไปเปลี่ยนเอาที่บ้าน
ใช่
โอเค ครับ ขอบคุณมาก เบอร์โทรเอกเบอร์อะไรนะ บอกเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่สอง
ศูนย์สี่สอง
เก้าแปดสี่เจ็ด
เก้าแปดสี่เจ็ด นะฮะ ครับผม อ๋อ สนใจสั่งซื้อเนาะ สั่งติด สั่งทำก่อนเนาะ ต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหมฮะ
ต้องใช้เวลาครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำไว้
ครับ
ไม่มีเวลาทำไว้ แต่ต้องสั่งนะ ใช้เวลาประมาณกี่วันนะถึงจะได้
เจ็ดถึงสิบวันครับ
เจ็ดถึงสิบวันนะครับ ต้องสั่งก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานหลากหลาย สั่งไว้จะเอามาเอาเมื่อไหร่อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ราคาก็บอกได้เนาะ ถ้า
ได้ครับ
ครับ
ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ก็อยู่ที่เจ็ดพันห้า
ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะฮะ
เจ็ดพันห้า
ยี่ห้อนี้ราคา
เจ็ดพันห้าร้อย
ราคา อ่า เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็น
ครับ
Honda
ฮอนด้าจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่ราคามาตรฐานนะ ไม่บวกกำไรนะ
ครับราคามาตรฐานครับ
<laughs> ครับครับก็โอเคครับ
ครับ แล้วก็ถ้าจะมีเครื่องเก่าอยู่แล้วจะเอามาทำนะครับมีเครื่องอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
ก็สามารถเอาเครื่องเก่ามาทำได้
อ๋อ เครื่องเก่ามาทำได้ด้วยครับครับ
ครับอันนั้นจะอยู่ที่สองพันห้าร้อย
ครับครับ โอเค เก็บ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค
ครับไม่รวมไม่รวมตัวพรวนดินนะครับ
โอเค ครับผม ตัวพรวนดินนี่ ตัวพรวนดินนี่ราคาเท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์
พันแปดครับเดี๋ยวผมมา modify ให้ครับ
พันแปดร้อยนะฮะ ต้องสั่งต้องตามมาอีกทีนะฮะ
ครับ
ต้องแปดพันพันร้อยครับผม ก็ขอบคุณนะครับ เอาอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก่อน อ่ะ เดี๋ยว